สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กองสลากพลัส ประกาศรายชื่อลูกค้าถูกรางวัลที่ 1 เตรียมนำเงินรางวัล 42 ล้านบาทไปให้ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ สำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2565 ผลการออกรางวัลมีดังนี้ รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท ออกเลข 395919 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท ออกเลข 859 และ 289 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท ออกเลข 413 และ 508 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท ออกเลข 58 ล่าสุดมีลูกค้ากองสลากพลัส 4 คนถูกรางวัลที่ 1 รวม 7 ใบ มูลค่า 42 ล้านบาท กองสลากพลัสได้เผยว่าประกาศรายชื่อผู้โชคดีคนแรกชื่อคุณเหมือนฝัน อาศัยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบ 6 ล้านบาท ส่วนคนที่ 2 ชื่อคุณกมลชนก อาศัยอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบ 6 ล้านบาท คนที่ 3 คุณพัชรพันธ์ จังหวัดนนทบุรี ถูก 2 ใบ 12 ล้านบาท คนที่ 4 ชื่อคุณสัญชัย จังหวัดศรีสะเกษ 3 ใบ คว้า 18 ล้านบาท อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ